สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณแฟรงเคนนะครับ เป็น zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะ ส่วนตรงนี้คู่ต่อสู้ของเขาคุณมารีคูรีนะครับ เป็น Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาล่างนะฮะ แต่ขออนุญาต อ๋อ ผมปิดเสียงไว้นี่เอง โอเคนะฮะ พอดีก่อนหน้านี้ผมทดลองอะไรสักอย่างนะ ก็เลยลองปิดเสียงเพลงดูนะครับผม อ่า อ่า ในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Dragon Scales แอล อี นะครับผม แต่ว่าผมเปิด map ดีกว่านะฮะ อ่า ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่น map นี้นะฮะ ก็จะได้รู้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะเนี่ย ก็ไม่มีแร่ทองกับไม่มีหอสังเกตการณ์ของเซลนาก้าเลยนะฮะ ที่จะไว้เปิด map ได้นะครับ ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็ส่งโดรนลงมาที่ที่ทุยลงมาที่ Natural นะครับ เพื่อที่จะสร้าง Hatchery นะครับ ตามนี้นะ แสดงว่าเขาลง Hatchery เอ่อ เล่น สิบหก Hatch นะฮะ แล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ก็ wall บ้านตรงนี้ตามปกติเลยนะครับ ตามสูตรของ เอ่อ Terran เลยนะ Supply ตรงนี้แล้วก็ Barrack นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแก๊สนะฮะ อืม แสดงว่าเขาน่าจะเล่น Bio แบบผสม อันนี้ผมเดาล่วงหน้านะฮะ <laughs> ดูทรงแล้ว โอเค Hatch Gas ต่อไปก็ต้องเป็น pool นะนะฮะ อ่า นี่ไงครับ เอามาแล้ว โอ้โห เพิ่งฟักออกมาสดๆเลยนะครับ ฟักเสร็จปั๊บก็จับแปลงร่างเลยนะครับ เป็น spawning pool นะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ส่ง Overlord ไป scout แล้วตรงนี้ โอ้ มันมีพลังงานสีแดงที่มีควันสีดำออกมาด้วยนะ น่าจะเป็นแกนผลึกข้างในนั้นเนี่ย แวบๆนะ <laughs> เออ ผมชอบแบบนี้นะ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรตกแต่งกันสวยงามมากนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ คุณมารีคูรีนะ ส่ง เอส ซี วี ไป scout นะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่า scout ช้าไปมากเลยนะฮะ หนึ่งนาทีเกือบจะสองนาทีนะครับ เพิ่งจะส่งตัว อ่า unit ไป scout นะฮะ มันช้านะฮะ ในความเป็นจริงแล้ว อ่า อันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับ เอส ซี วี เนี่ยมันเป็นชื่อย่อนะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Space Const เอาใหม่ เอาใหม่นะ <coughs> Space Construction Vehicle นะ แปลว่ายานพาหนะก่อสร้างในอวกาศนะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่งโอ้ ดูทรงแล้วนี่เขาเล่นเป็นการเป็นงานอยู่นะฮะ นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าจะเรียกว่ายานพาหนะก่อสร้าง แต่ว่าก็สามารถที่จะมาเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็มี Overlord ลอยเท้งเต้งอยู่นะฮะ เพื่อสังเกตการณ์นะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินกำลังลง base สองอยู่นะครับผม อ่า มารีคูรีนี่ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักชื่อกันดีนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนค้นพบ เอ่อ ธาตุกัมมันตรังสีสักธาตุหนึ่งแหละ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าธาตุตัวไหนนะ <laughs> ถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Reaper ไปป่วนตามปกตินะฮะ แล้วก็โดน Queen ไล่กลับออกมานะครับผม โอเค ลงเป็น Reactor นะครับณจุดนี้นะฮะ ต่อไปที่ Factory แล้วตรงนี้อ้ามีการวางบังเกอร์ด้วยเพื่อที่จะเล่นเกมตั้งรับนะครับ ดูทรงแล้ว อ่าดูทรงแล้วอืมน่าจะเล่นแนวตั้งรับก่อนนะครับ เพื่อที่จะซื้อเวลาในการผลิตกองทัพหรือว่า เพื่อที่จะเปิด tech ไปยัง tech ที่เป็นอาวุธหนัก แต่ว่า ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะตอนนี้มีการย้าย Starport เออไม่ใช่ย้าย Factory นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะมาลงที่ Reactor แล้วก็กดสร้าง Hellion มาสองคันนะฮะ อ่าแล้วตรงนี้ base สองนะครับ ไม่มีการ ย้าย เอส ซี วี มา อ่าเยอะเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยต้อง drop mill ลงมาช่วยเก็บแร่ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ Hellion ออกมาแล้วนะครับสองคัน อ่าสร้างบังเกอร์เสร็จปั๊บก็ลง supply ต่อเลยนะฮะ โอเคครับ มีการสลับด้วยนะครับอ่าเพื่อที่จะเอา tech rack มาอ่า research Stim Pack ให้กับ Marine กับ Marauder แล้วตรงนี้โอ้ Starport เล่นเป็นอ่า Starport สร้างไวกิ้งนะฮะ อ่าในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ลง base สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จังหวะนี้ สวยงามมากนะฮะ อืมแล้วก็มีการขยาย creep ด้วยนะครับอ่า ซึ่ง ผมจะพูดอะไรล่ะผมลืมนะฮะอ๋อเอ่อผู้เล่นทั้งสองท่านนี้เนี่ยอยู่ในลีก Diamond นะฮะแล้วตรงนี้คลิป ก็ดูคลิปขยายไปนะฮะดูสวยงามดี อ่านั่นแหละครับเพราะฉะนั้น ลีก Diamond นี่ก็ ถือว่าเป็นผู้เล่นฝีมือดีอยู่นะฮะอืมแต่ว่ายังอาจจะยังพูดได้ว่ายังไม่ถึงระดับโปรนะฮะ โอเคแล้วตรงนี้ Overlord มาโดนไวกิ้งโอ้โหยิงแตกเลยนะฮะ ตายแบบชิ้นส่วนกระจุยกระจายนะ นั่นแหละฮะ อันนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาคอะไรนะน่าจะเป็นภาค Heart of the Swarm นะฮะก็คือ unit เนี่ยการตายของ unit เนี่ยจะมีการตายแบบ Ragdoll นะฮะหรือไม่ก็เป็นแบบระเบิดเป็นเศษชิ้นส่วนอะไรแบบนั้นนะเป็นการเพิ่มแอนิเมชันการตายให้กับ unit นะครับผมซึ่งก็จะทำให้มันดูสมจริงขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วตรงนี้โอ้ฝั่งสีแดงย้ายมาเล่นเอ่อ Baneling แล้วนะฮะย้าย tech มาเล่น Baneling แต่ว่าทำไมคุณมาลง Baneling ในที่ base สามครับ น่าจะกระจายความเสี่ยงนะฮะ อ่าเพราะว่าถ้าเอา Tech Building หรือสิ่งก่อสร้างทางเทคโนโลยีไปกระจุกรวมกันที่ base เดียวเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะฮะที่ศัตรูบุกเข้ามาปุ๊บจะโดนเก็บหมดเลยนะครับ ส่วนตรงตรงนี้ลงเป็น Double Evo Chamber นะฮะ อ่าแล้วตรงนี้ Hellion มาแล้วนะครับจำนวนแปดคันนะครับกับ Reaper หนึ่งตัวนะฮะ อืมแล้วตรงนี้ base สี่นะครับกำลังจะลงเลยฮะ cancel สิครับคุณแฟรงเกน cancel ทันไหมครับทันอยู่นะครับโอ้โห ได้เงินคืนมาสองร้อยยี่สิบห้านะฮะแต่ Hatchery เนี่ยราคามันสามร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเขาเสียแร่ไปเจ็ดสิบห้านะ อ่า ตรงนี้ยังไงครับ Zergling โอ้อย่างเยอะเลยนะ แล้ว Hellion Hellion นี่มันเป็น unit ที่เอาไว้สู้กับ Zergling อยู่แล้วนะครับซึ่งโอ้คุณแฟรงเคนพยายามที่จะลง creep โอเค ได้อยู่นะฮะแต่ว่ามันจะแตกไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มี creep มา หล่อเลี้ยงนะฮะเลือดมันลดหรือเปล่า ไหนเขาดูซิ โอเคเลือดไม่ลดนะฮะ ก็จนสร้างเสร็จเลยนะครับ เลือดเต็มห้าสิบเป๊ะนะฮะ โอเค อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ โอเคครับ ตอนนี้ Command Center เสร็จแล้วนะฮะ น่าจะไปลงที่ base สาม <coughs> ด้านล่างนะครับ ส่วนตรงนี้ โอ้โห wall บ้านด้วย supply เต็มเลยนะ เนี่ยครับ น่าจะมาลงตรงนี้นะครับ base สาม อืม ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็บุกแล้วนะ เอา Hellion พร้อมด้วยอ่าไวกิ้งนะครับ แล้วไวกิ้งนี่ไม่ลงพื้นด้วยนะฮะ จริงๆไวกิ้งนี่น่าจะเอาลงพื้นนะฮะ แต่เหมือนกับว่าเขาจะเอาไวกิ้งมาตามฆ่า Overlord นะฮะ ก็เลยไม่ได้เอาลงพื้น ซึ่งก็ตามนั้นนะครับ โอเค speed baneling กำลังมานะครับ ส่วนตรงนี้ Evo Chamber อัปเกรดเป็นบวกหนึ่ง melee กับบวกหนึ่งเกราะภาคพื้นดินนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินกะจะเข้านะครับ โดน Queen ไล่กลับออกไปก่อนนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห Queen หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอดีนะฮะ ตามนั้นนะครับผม ไป <coughs> ในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดึกนะฮะ <laughs> ถ้าได้ยินเสียงผมหาวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็อดไม่ไหวนะ <laughs> อ่า โอเค ฝั่งสีน้ำเงิน อ๋อ ยังไม่ลงโดยทันทีนะครับ แต่ว่าอัปเกรดเป็น Orbital Command ก่อนนะ ส่วนณจุดนี้ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็ โอ้โห บุกมา แต่ว่า Hellion กับ Reaper ผมว่าไม่น่าไหวแล้วนะฮะ ดูจากเลือดแล้ว อ่า ยังไงครับ ก็โดนลุมแท้ไปนะครับ แตกหมดนะครับผม ซึ่งฝั่งสีแดงนั้นก็เสีย Zergling ไปจำนวนหนึ่งนะ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมละมั้ง ไม่แน่ใจ <laughs> เออ ส่วนตรงนี้ Overlord โอ้โห เดี๋ยวนะ เขาอัปเกรด speed Overlord ด้วยเหรอ เมื่อกี้ ดูไม่ทัน นะฮะ โอเค ก็น่าจะใช่นะฮะ ตามนั้น base สามลงมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ปั๊ม เอส ซี วี มีการโอน เอส ซี วี ไปเก็บแร่ณจุดนั้นด้วยนะ ตามปกติ แล้วตรงนี้อัปเกรด speed Hydra นะครับ โอ้ตอนแรกผมนึกว่า speed Roach แต่ไม่ใช่ Roach นะครับ เป็น Hydra นะ แล้วก็จะมีอัปเกรดเอ่อเพิ่มระยะยิงด้วยนะ อีโว อันที่สาม ตัวที่สามเหรอฮะ แล้วตรงนี้ Infestation Pit โอ้โห ฝั่งสีแดงจะขึ้น Hive แล้วนะฮะ ดูทรง เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะฮะ ยังไงครับ ขึ้น Hive แล้วนะฮะ โอ้โหกำลังสร้างเลยนะครับผม Tech tier สามกำลังจะมานะครับกำลังจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ซึ่งก็เขาจะเล่นอะไรอ่ะ อืม แต่ว่าถ้าเขาไม่สร้าง spire ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเล่น Ultralisk หรือไม่ก็ เอ่อ Lurker นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าเขาเล่น Lurker เนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็น่าจะกันยากหน่อยนะ ก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องตามจำนวน Lurker นะฮะ แต่ว่ายังไงครับ ตรงนี้ส่งไวกิ้งมาตามเก็บ Overlord เรื่อยๆเลยนะครับ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ป่วนใช้ได้เลยนะ ใช้ unit แบบค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ อย่างไวกิ้งเนี่ยไม่ได้สร้างมาเสียเปล่าแล้วตรงนี้ทำไมเขาไม่ขยาย creep ให้มันติดกันเนี่ย นั่นแหละครับไวกิ้งนี่ก็ไม่ได้สร้างมาแบบ รอบุกทีเดียวอะไรอย่างนี้นะครับมีการแอบมาหลอยยิง Overlord ด้วยนะครับแล้ว creep ตรงนี้ไม่ขยายต่อนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ลง base สี่ไม่ใช่ base ห้านะฮะอันนี้เป็น base ห้านะครับฐานที่ห้าโอ้โหแล้วก็ลงแก๊สต่อเลยนะครับ ฝั่งสีแดงนี่ดูทรัพยากรเขา ร่ำรวยมากเลยนะฮะ <laughs> ตรงนี้ ที่ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับเอาตรงนี้โดนยิงไม่ตายนะครับผมโอ้โหเจอ Zergling บินมาเป็นฝูงเออวิ่งมาเป็นฝูงพูดผิดนะฮะแต่เขาก็ดึงทหารขึ้นยานได้ทันนะรอดตัวไปนะครับจังหวะนี้แต่ตรงนี้ Hydra มาแล้วนะครับโอ้โหฝูงใหญ่เลยนะครับหลายตัวเลยนะครับมีกี่ตัวครับเนี่ยขี้เกียจนับนะฮะ ใครรู้ก็ ฝากคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยก็ดีนะฮะ แต่ว่า Hydra เยอะขนาดนี้ถ้าหากว่าจับแปลงร่างเป็น Lurker นี่ก็น่าจะชิบหายหมดเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีแดงเขาก็ลง Lurker Den แล้วด้วยนะครับดูจากแท็บ production ด้านบนฮะ ส่วนตรงนี้มี Zergling มากองกันอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินทำอะไรครับเนี่ย ลง Command Center สองแห่งพร้อมกันณจุดนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น Planetary Fortress นะฮะ อืม เพื่อที่จะสร้างแนวป้องกันที่ base สามณจุดนี้ซึ่งเป็นจุดปะทะนะ ตรงนี้เอ๊ะเสียงมาจากไหนอ๋อตรงนี้นะฮะโอ้โหมา drop โอ้โหตายไปหลายตัวเลยนะเนี่ยคนงานแล้วก็มี Queen มาแล้วก็อืเดินติดแร่แล้วยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินยิง Queen ยิง Queen ไหมไม่ยิงนะครับเอาแล้วโอ้โห Medivac แตกเรียบร้อยครับ Marine โดนบึ้มนะฮะ อืและในขณะเดียวกันนะครับกองทัพใหญ่ของฝั่งสีน้ำเงินก็เข้ามาที่ base ห้านะครับแตกไปแล้วนะครับ Hatchery โอ้โดนล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้ยากอยู่นะฮะ Hydra เข้ามาทั้งสองทางเลยนะครับตอนนี้กองทัพฝั่งสีน้ำเงินโดนแซนด์วิชอยู่นะครับ อ่ารู้สึกว่าคำคำว่าแซนด์วิชนี่ผมไม่ได้พูดนานแล้วนะฮะ ตอนนี้เอา Hydra เข้าประชิดเลยนะครับมัน ได้ไหมนะครับเนี่ย ได้ไหมครับเนี่ยแตกหมดเลยนะฮะเรียบร้อยครับกระจุยกระจายแต่ว่าฝั่งสีแดงมี Baneling ไหลเข้ามาทางนี้อีกนะครับบึมนะครับโอ้โห Siege Tank ชิ้นส่วนลอยละลิ้วเลยนะ ส่วนตรงนี้มี Marine เข้ามาแล้วจับฉีด Stimpak อีกเลือดโอ้โหตายครับ แล้วป้อมไม่แตกด้วยนะครับเลือดเหลือสามสิบสองนะ Spine Crawler เหลือจะเชื่อนะฮะ เหลือเชื่อที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับปล่อย Marine กับ Marauder เข้ามาอีกนะครับ เป็น เป็นน่าจะเป็นกองทัพที่ถูกส่งมาแล้วก็ตายเอาเลยไงโอ้เขามี Widow Mine มุดดินอยู่นะฮะณจุดนี้ เรียบร้อยโอ้โหแล้วฝั่งสีแดงมีการอัปเกรดเพิ่ม Attack Speed ให้กับ Zergling ด้วยนะครับแล้วก็บวกสาม melee นะฮะ บวกสามพลังโจมตีระยะใกล้นะฮะ กับเกราะบวกสองนะครับแต่คำว่าบวกสามบวกสองนี่มันไม่ได้หมายความว่าเพิ่มสามหน่วยหรือสองหน่วยเสมอไปนะครับมันขึ้นอ่ามันแล้วแต่ unit ด้วยนะครับบาง unit บางตัวเนี่ย อ่าบวกหนึ่งแต้มเนี่ยมันอาจจะเพิ่ม damage ไปสักสอง damage หรือสาม damage อย่างนี้ก็ได้นะ อ่านี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะครับอ่าอันนี้จำเป็นที่จะต้องศึกษาเลยนะครับซึ่งผม ก็ อ่า รู้ รู้ไม่ครบทุกตัวหรอกฮะ <laughs> เออ ประมาณนั้นนะครับ แล้วตรงนี้ โอ้โห มาลง base เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ เอาแล้วยังไงครับ มี Liberator มากลางตรงนี้ โอ้ เรียบร้อย ยิง Hydra ตาย แล้วยิงหนอนตายอีก เออ แล้วคุณมากลางตรงนี้แล้ว ระยะยิงไม่ถึง Queen โดนสอยเลยฮะ แล้ว base นี้เขาก็ไม่ลงนะฮะ ยังไงครับตรงนี้ อ่า Marine cancel ครับ อย่างนั้นแหละครับ เรียบร้อยครับ เนี่ย โอ้โห ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่เดือดอยู่นะฮะ อืม เพราะแบบทั้งสองฝ่ายฟาร์มกองกำลังสร้างกองทัพได้แล้วเนี่ยก็คือมีการบุกโจมตีกันเรื่อยๆนะครับ มีการแยกทัพเป็น สองสาม ทัพเลยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งสีน้ำเงินนี่คือ drop ไป drop มาอย่างชัดเจนแล้วตรงนี้ยังไงครับ cancel ไม่ทันนะครับ โอ้ยเสียดายมากเลยนะฮะ เงินสามร้อยหายไปเฉยๆเลยนะฮะ อือหือ โอ้ my god นั่นแหละฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ สองคนนี้เป็น rank Diamond แต่ว่าเล่นคล้ายๆกับโปรเลยนะ เดือดนะครับ เดือด เดือดมากเลยนะ ตรงนี้ปะทะกันแล้วนะครับ เป็นช่องแคบคอขวด เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินไม่ได้ทำลายหินนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าฝั่งสีแดงแต่ทุยดินพันกันอีกแล้ว ไม่แน่ว่าฝั่งสีแดงเขาอาจจะทำลายหินก็ได้นะ แต่ว่าตรงนี้ อ้าว Planetary Fortress จริงๆด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้ Ghost Academy นี่ก็ยังไม่มีนิวเคลียร์นะฮะ ดูที่มุมขวาล่างก็ได้นะครับ เป็นเลขศูนย์อยู่นะ อัปเกรดบวกสามของทหารราบกำลังมานะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็มีอัปเกรดบวกสามเหมือนกัน แต่ว่าบวกสองพลังโจมตีระยะไกล แล้วตรงนี้ Lurker กำลังมานะครับ โอ้โห เป็นตามที่คาดการณ์จริงๆด้วยนะ ตรงนี้มีการอัปเกรดเพิ่มระยะยิงให้กับ Lurker ด้วยนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ก็ไม่ drop อีกนะฮะ แต่ว่า Terran เนี่ยมันจะมีความน่ารำคาญตรงนี้แหละครับ คือมันขนส่งทหารไป drop ตรงนั้นก็ได้ drop ตรงนี้ก็ได้นะ อ่า Lurker สร้างเสร็จแล้วจับมุดดินเฝ้าระวังไว้นะจุดนี้เลย เขามีกี่ตัวในสิบห้าตัวนะฮะ อ่า ก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ตรงนี้หมดนะฮะ โอเค Hydra ตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวนะฮะ โอเค อืม เป็นเกมที่เดือดใช้ได้เลยนะ แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวก็คือฝั่งสีแดงนี่ไม่สามารถที่จะขยาย creep ออกไปได้ไกลๆนะครับ เพราะว่าขยายไปเท่าไหร่ก็โดนฝั่งสีน้ำเงินตามเก็บหมดเลยนะ แล้วตอนนี้ก็มี Ghost มาแล้วด้วยนะฮะ อืม แต่ว่าเขายังไม่สร้างนิวเคลียร์สักทีนะ เขารู้สึกขัดใจมากเลยนะฮะ อืม จังหวะนี้ยังไงครับ Hatchery อันนี้ base ที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตกไปแล้วนะครับ เรียบร้อย โอ้โห กองทัพไม่มาป้องกันด้วยนะครับ เพราะว่าฝั่งสีแดงจะบุกแล้วนะครับ ตอนนี้บุกเข้ามาด้วย Zergling กับ Lurker นะครับ จับมุดดินเลยครับ เรียบร้อยครับ อือหือ แล้ว Lurker นี่มันโจมตีเป็น area damage นะฮะ แต่ว่าเป็น area damage แบบทางตรงนะครับ อย่างนี้นะครับ เข้ามาเรียบร้อย Widow Mine มุดดินไม่ทันนะฮะ ตรง ตรงนี้ โอ้โห เจอ อ่า สแกน เรียบร้อยครับ จำเป็นต้องสแกนนะครับ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินไม่มี unit Raven นะ Raven เนี่ยผมรู้สึกว่าเกมยุคหลังๆนี่เขาไม่ค่อยใช้กันเลยนะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนะ ทั้งๆที่ skill ของ Raven นี่เป็น skill ที่น่าสนใจมากเลยครับ ทั้งวางป้อมแล้วก็มีจรวดเจาะเกราะแล้วก็โอ้ Marine จุกหลบการโจมตีของ Lurker นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก <laughs> นะฮะ นั่นแหละครับ คือ Raven เนี่ยมันมี skill อย่างที่ผมบอกนะครับ วางป้อมก็ได้เอาไป harassment เนี่ย มี missile เจาะเกราะที่จะลดเกราะของศัตรู น่าจะสักสองหน่วยละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็อะไรนะ interference matrix นะฮะทำให้เป้าหมายที่โดนเนี่ยโจมตีไม่ได้นะครับ ใช้ skill ก็ไม่ได้ เคลื่อนที่ได้อย่างเดียวนะ แล้วฐานนี้ก็แตกไปอีกรอบนะฮะ แล้วก็โอ้มี Ghost มาด้วย แล้วเขาจะเอา Ghost มาทำไมครับ ผมว่า Ghost ตอนนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรนะ ถ้าคุณไม่คิดที่จะเล่นนิวเคลียร์นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็ไม่ได้เล่น unit เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ spellcaster สักเท่าไหร่นะ ยกเว้น Queen นะครับ ซึ่ง Queen เนี่ยมัน จริงๆ Queen เนี่ยเป็น spellcaster นะฮะ แต่ว่าหน้าที่ของมันหลักๆ แล้วนี่มันอยู่ในตำแหน่ง อ่า unit ป้องกันนะ defensive นะ ตอนนี้ก็มีการโจมตีทุก ทั่วหัวระแหงเลยนะ แล้วตรงนี้ Lurker ผมว่า Lurker ไม่น่าจะทำลาย ฐานใหญ่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาเอา เอส ซี วี มาซ่อมนะ ส่วนตรงนี้ กองทัพตรงนี้โดนเก็บหมดแน่นอนนะ Hydra เนี่ย อื้อหือ damage เยอะมาก Hydra นี่เป็น unit ภาคพื้นดินของฝั่ง Zerg ที่ทำ อ่า ดี พี เอส ได้ค่อนข้างสูงนะ อ่า damage per second นะครับ ก็คือสร้างความเสียหายต่อวินาทีเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ นั่นแหละฮะ แล้วตรงนี้ base ตรงนี้ก็ถูกเคลียร์ไปอีก แต่ผมคิดว่าฝั่งสีแดงน่าจะต้องกดยอมแพ้นะจังหวะนี้ อ่า เพราะว่าดูแบบจำนวนกองทัพของเขาเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนั่นก็แบบ เล่นดีมากเลยนะครับ ไป drop ทหารตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่จะป่วนนะครับ แล้วก็ คอยตามทำลาย อ่า base นะฮะ ตามทำลายฐานที่เขาขยายฐานมา แล้วตรงนี้ทำไมเขาไม่ลงฐานใหญ่ล่ะครับ นะครับ แล้วตรงนี้ โอ้โห Ghost มาเจอกับ Hydra เรียบร้อยครับ ตายหมดเลยนะฮะเนี่ย ไม่น่าจะทันนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห เสียดายมาก ตรงนี้ Liberator กลางโซนเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงบอกว่าอยู่ไม่ไหวนะครับ ขออนุญาตยอมแพ้นะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณมารีคูรีฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ